สวัสดีครับ ดิวภัทรพงศ์ผลศึกษาครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมศิริภพ คติโยไทย นิสิตชั้นปีที่สาม
คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมการบินและอวกาศ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
คือได้เห็นป้ายติดประกาศที่ภาควิชาครับ ก็ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วด้วย ว่าจะพัฒนาเกี่ยวกับการบินและอวกาศได้ยังไงบ้างให้ประเทศ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้แสดงความสามารถนะครับ เพราะว่าเราก็เรียนทางนี้มา ก็น่าจะนำมาประยุกต์ใช้แล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมการบินของไทยได้ดียิ่งขึ้นครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องเล่าก่อนว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีสามอย่างให้เลือกว่าเราจะแข่งขันทางด้านไหน อย่างแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ ออกแบบเชิงวิศวกรรมครับของการบิน แล้วก็ด้านที่สองเนี่ยเป็นออกแบบเชิงผลิตภัณฑ์ครับในอุตสาหกรรมการบิน แล้วก็ด้านที่สามมันเป็นออกแบบเกี่ยวกับการบริการบนเครื่องบินครับ
ปีที่แล้วส่งผลงานชื่อ SkyTech ครับ มาจาก Sky Thermal Energy Conversion นะครับ นั่นก็เป็นการ สร้างพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ในเครื่องบินโดยเอามาจากความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่าง exhaust nozzle นะครับ ซึ่งมาจากเครื่องยนต์กับอุณหภูมิของชั้นอากาศนะครับ ที่เครื่องบินบินอยู่
ตอนแรกที่เราเข้าไปถึงที่แข่งขันเนี่ย
โอ้โห แต่ละคนครับ เตรียมข้อมูลกันมาแน่นมาก
ทุกทีมเนี่ยกำลังซ้อม present กันอยู่เลย ทำให้เราพวกเราเนี่ยแม่งตื่นเต้นแล้วพอเข้าไปในห้องแข่งขันเนี่ยยิ่งตื่นเต้นอีกเพราะว่ากรรมการเนี่ยหน้าหน้าหน้าโหดทุกคนเลย
โหดจริงๆ ไม่รู้จะโหดมาจากไหนแค้นอะไรมาจากไหนเหมือนกันนะครับ สุดท้ายแล้วได้ออกมาที่สอง โอ้โห ชื่นใจเหลือเกิน
รางวัลที่ได้มาคือตั๋วบินไปกลับครับกรุงเทพแล้วก็โตเกียว ครับ
ครับผมที่พิเศษก็คือเส้นทางนี้ครับ บินด้วย เอ สามแปดศูนย์ ลำใหญ่นั่งสบาย ยิ่งเป็นกับการบินไทยนะครับ แอร์ก็สวยบริการก็ดีชอบมาก
ไปต่างประเทศครั้งแรกเลย อืม วันนั้นไม่อาบน้ำเลย
ญี่ปุ่นขาวมากครับ หิมะครับ หิมะญี่ปุ่นขาวจริงๆ
ขาวๆเหมือนในหนังแหละอืมเหมือนในหนังอืมชอบดิ คืนนั้นเนี่ย ตอนที่เจอหิมะครั้งแรกตอนนั้นเพิ่งแช่น้ำออนเซ็นเสร็จ ที่แบบร้อนๆ
ข้างหน้าเป็นอะไรครับภูเขาไฟฟู อะไรจะฟินขนาดนี้
วางแผนเที่ยวอย่างเดียวเลยก็คือถ่ายรูปถ่ายอะไร ได้รูปมาเยอะมากถือว่าคุ้มแล้วแต่ก็คือไม่ได้กิน คือถ้าพูดถึงซูชินี่ร้องไห้ได้เลยนะเสียดายอะ ได้กินตอนขึ้นเครื่องบินมั้งขึ้นเครื่องบินเจอร้านซูชิร้านหนึ่ง ในตังเนี่ยไอ้ในกระเป๋าตังเหลืออยู่ สามพัน เยนมั้ง ก็เลือกชุดที่แพงที่สุดเลย สามพัน เยนกินไปคำแรก
โอ้โห ประทับใจสุดๆ
โอเคเลยแนะนำอยากให้ไป ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับ มาสมัครโครงการนี้ครับ
รางวัลใหญ่นะครับนั่นก็คือตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพปารีสครับพร้อมทัศนศึกษาโรงงานผลิตเครื่องบิน Airbus ที่เมืองตูลูสประเทศฝรั่งเศสนะครับนอกจากนี้ยังมีของรางวัลอื่นๆอีกมากมายครับ
เริ่มรับสมัครและส่งผลงานได้ตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ครับ
สามารถติดตามรายละเอียดและสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thai Airways ดอท คอม สแลช ที จี อินโนเวชั่น ครับ